สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้ายายน้องก็พาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า ค่ะจึงก็เป็นบรรยากาศยามค่ำเนาะจ้ะเนาะค่ำมาแลงมาก็จะเอิ้นกันชวนกันเข้า บ้านเข้าช่องเนาะค่ะเนาะกลับบ้านกลับช่อง เอิ้นลูกเอิ้นหลานเอิ้นพี่เอิ้นน้องกันเข้าบ้านเข้าช่องเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะตั้งแต่นกกาชีวิตของเขาเขาก็ เข้าหลับเข้านอนคือกันล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็คอยฟังเบิ่งเสียงเขาเด้อค่ะเด้อเสียงเขาแตกแซวแซวเขาก็เอิ้นลูกเอิ้นเต้าเอิ้นลูกเอิ้นหลานเขาเข้าหลับเข้านอนคือกันนะคะ ค่ะซึ่งเขาก็จะเอิ้นลูกเอิ้นหลานของเขาเข้าหลับเข้านอนเสียงแตกแซวแซวอยู่ก็สิ ก็เว้ากันก็เป็นภาษาของเขาล่ะเนาะค่ะเนาะคันแม่นจั่งภาษาเราภาษา บ้านเราค่ะที่ฟังน่ะค่ะ เราก็สิว่าลูกเอ๊ยหลานเอ๊ยมาเด้อค่ำแล้ว พากันมาหลับมานอนเด้อเราก็สิว่าเดะเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ๋า อืม ฟังเด้อจ้าฟังเสียงเขาคุยกัน ท้องฟ้าก็ค่ำมาค่ะค่ำมาก็ เริ่ม สีแสงทองของ ดวงอาทิตย์ของ ตะเว็น เพิ่นก็สิ ลับ ทิวป่าทิวเขาทิวไม้ลงไปเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งยายน้องมายืนฟังเสียงนกเสียงกาเนาะค่ะเนาะ เขาก็เข้าหลับเข้านอนเขาก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานเขา เข้ามาหลับมานอนค่ะเพื่อนๆ มาคิดเบิ่งแล้วก็จั่งแม่นคือเราเนาะจ้ะเนาะค่ำมาแลงมาเราก็เอิ้นเอาลูกเอาหลานเรา ลูกเอ๊ยหลานเอ๊ยกลับบ้านกลับช่องเราเถอะแม่นบ่ค่ะ จ้ะมาแล้วก็พากันเข้าหลับเข้านอน ซึ่งเสียงนก เจี๊ยวจ๊าวเจี๊ยวจ๊าวอยู่ในขณะนี้ก็คือ เขาก็จะคุยกันล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าตาม ที่ ยายน้องคิด ไปวิวัฒนาไอ้จินตนาการไปเนาะค่ะเนาะก็คล้ายๆกับที่เรา เว้ากับลูกกับหลานเราล่ะค่ะ ค่ำมาแลงมาเข้าบ่อนหลับบ่อนนอนเด้อลูกเอ้ย อย่าพากันปากอย่าพากันเว้า อย่าคุยกันเด้อยามเข้าหลับเข้านอน นอนฟังเสียงของธรรมชาติไปนำเด้อค่ะ แล้วก็จะมีเสียงฝน ซึ่งกำลังตกมาปรอยๆคือกันล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเสียงฝนจ้ะ จ้าค่อยฟังไปเด้อเพื่อนๆจ๋ามาฟังเสียงนกเสียง กานำกันเด้อค่ะเด้อค่ะค่ำมาแลงมาเขาซึ่งก็เสียงเขาเอิ้นลูกเอิ้นหลานกันเข้าหลับเข้านอนเนาะค่ะเพื่อนๆบางจั่งหนึ่งก็จะแม่นคือเราเนาะค่ะเนาะค่ำมาแลงมาเราก็เอิ้นเอาลูกเอาหลานเรา เข้าบ่อนหลับบ่อนนอนเนาะค่ะเนาะโอ๊ยอ่อนซ้อนเนาะค่ะ ซึ่งก็ได้ยินเสียงเขาเจี๊ยวจ๊าวเจี๊ยวจ๊าว ก็สิพวกเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะก็สิโสกันยามเข้าหลับเข้านอนพ่อแม่ก็สิด่าติบัดนี้ เออ ปานใดสูสิหลับสินอนก็ว่าเดะเนาะค่ะเนาะ <laughs> คิดเห็นแม่บอกแต่น้อยพู้นล่ะค่ะตั้งแต่น้อยๆพู้น คุยกันพี่กับน้อง มาฮอดยามค่ำยามแลงก่อนสิหลับสินอนคุยกันเสียงแม่ว่าผู้ใดบอกให้สูพากันเว้ากันยามคืนนั่นน่ะ ผู้ร้ายอ้ายขโมยมาเขาก็สิได้ยินติ เออเพิ่นสิห้ามนะค่ะเพิ่นห้ามบ่ให้เราเว้ากันยามหลับยามนอนยามค่ำยามคืนผู้เฒ่าเพิ่นห้าม ความหมายของเพิ่นก็คือเพิ่นก็ อยากให้เงียบๆค่ะบ่อยากให้เงียบๆค่ะ คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกเราแต่กี้เนาะค่ะเนาะซึ่งก็ยายน้องก็จำตรงนี้ไว้นะคะ ฟังเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า มาฟังเสียงนกเสียงกาเขา ชวนกันเข้าหลับเข้านอนจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาฟังเสียงธรรมชาตินำกันเด้อค่ะเด้อ ธรรมชาติของสัตว์สาวาสิ่งเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตะเว็นก็เริ่มลงลับฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะขี้ฟ้าก็คะเนาะก็ไหลมานะคะเนาะไหลมาปกปิดแสงตะเว็นนี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งท้องฟ้าก็สวยงามค่ะสวยงามในเวลานี้ค่ะ เวลาที่นกกาเพิ่นกำลังเข้าคอกเข้าค้างเข้าฮวงเข้าหังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ท้องฟ้าก็สวยงามสดใส ช่วงนี้นะคะสดใสค่ะจากแสงตะเว็นที่เพิ่นกำลังสิลับขอบฟ้า ไปล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆจ๋าก็ฟังเสียงธรรมชาติไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงหนูค่ะเขาเอิ้นกันหลับกันนอนค่ะเพื่อนๆจ๋าพ่อก็เอิ้นเอาแม่แม่ก็เอิ้นเอาลูกแล้วก็ตุ้มลูกตุ้มเต้ากันเขาหลับเขานอนล่ะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งดวงตะเว็นเพิ่นก็เริ่ม ลดหลั่นลงแล้วค่ะเนาะลดหลั่นลงเพื่อ ลงลับทิวเขา นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์เพิ่นน่ะค่ะ ก่อนที่เพิ่นสิลับเหลี่ยมเขาเพิ่นก็ส่องสาด ความงามความหยังมาให้เราได้เห็นน่ะค่ะเพื่อนๆให้เราได้ชื่นชมความงามของเพิ่น ค่ะเราก็ชื่นชมความงามของเพิ่นไปตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะนี่แหละคือบรรยากาศธรรมชาติจริงๆค่ะเพื่อนๆ ตั้งใจฟังเสียงนกเสียงกานำกันเด้อเพื่อนๆจ๋า เสียงแตกแซวแซวอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่แหละค่ะคือธรรมชาติที่ล้อมรอบตัวของยายน้องอยู่ในขณะนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นธรรมชาติที่ชวนให้เราหลงใหลใน แสงสุดท้ายของดวงตะเวนนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากค่ะ ซึ่งกะนก กาเพิ่นก็ เข้าหลับเข้านอนนะคะเนาะ นี่แหละค่ะคือห่วงคือหั่งเขาหม้องที่เขาหลับเขานอนนะคะเด้อเพื่อนๆจ๋าเขาก็หลับเขาก็นอนอยู่นี่แหละค่ะคุยกันแตกแซวๆอยู่นี่แหละค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าแซวๆฮ้องโตเดียวเบิดหมู่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็แม่นอันนี้ล่ะค่ะ <laughs> แตกจนๆอยู่ ธรรมชาติจริงๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายน้องก็มาฟังเสียงพาฟังเสียงธรรมชาตินี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะค่ำแล้วค่ะกลับบ้านเนาะเถอะกลับบ้านเนาะเด้อเพื่อนๆจ๋ากลับบ้านค่ะ ค่ำแล้วค่ะไปหา นึ่งข้าวนึ่งน้ำหุงหาอาหารทำกันความ แนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเนาะค่ำมาแลงมาค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งกับ แสงฟืนแสงไฟเพิ่นก็ไต้ ยามค่ำแล้วค่ะคือมันค่ำแล้วค่ะเพื่อนจ๋าค่ำแล้วกลับบ้านกลับซองเด้อเนาะเฮาก็ได้จะเอิ้นลูกเอิ้นหลานคือกันแล้วค่ะกับนกกับหนูเขาก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานเขาเข้าฮวงเข้าหังเฮาก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานเฮากลับบ้านกลับซองไปเล่นทางใดลูกเอ้ยกลับบ้านเด้อนำเอิ้นกันนะคะเนาะเอิ้นกันมากลับบ้านกลับซองเฮามันค่ำแล้วจ้ะ ซึ่งก็ค่ำมืดตื่นตามาแล้วเฮาเข้าบ้านนะคะเนาะเข้าบ้านเข้าซองเนาะค่ะเนาะเปิดฟืนเปิดไฟค่ะไต่ฟืนไต่ไฟเนาะค่ะเนาะ ค่ำมาแลงมาจ้ะ ก็ได้แต่งแลงแต่งงายก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาอยู่มากินมากินข้าวกินน้ำค่ะ นี่แหละค่ะคือชีวิต แล้วก็วิถี แห่งบ้านบ้านเฮานะคะเนาะอยู่กันก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ำมาแลงมาก็มิดอ้อยซ้อยนะคะมิดอ้อยซ้อยก็ตั้งแต่เสียงนกเสียงกามันก็เข้าฮวงเข้าหังของมันก็ค่ำมาพอมันเข้าเรียบร้อยมันก็นอนแล้วมันก็ดึกเบย มาค่ำมามืดมาเขาก็พากันหลับกันนอนเนาะค่ะเขาก็เงียบเสียงเงียบหยังนะคะค่ะ จ้าเป็นไงเนาะเพื่อนๆจ๋าค่ะ เห็นบรรยากาศทั้งพี่แล้วเป็นจั่งไดคะคืออยู่ทั้งบ้านเฮาบ่ คือกันจั่งซี้อยู่บ่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ำมาแลงมาทั้งพุ่นเป็นจั่งใด ทั้งพี่เป็นจั่งใดค่ะเพื่อนๆ ถามข่าวถามข่าวกันเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศตรงนี้ค่ะบรรยากาศยามค่ำนะคะค่ำแล้วมืดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า มืดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะค่ำแล้วมืดแล้วค่ะเอิ้นกันกลับบ้านกลับซองนะคะ ซึ่งท้องฟ้าก็เริ่มมืดเริ่มดำนะคะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งดวงตะวันหรือดวงตะเว็นนะคะมันก็ล่วงลับลงไปแล้วค่ะล่วงลับลงไปแล้วก็ค่ำมาแลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่งก็ยายน้องก็พาเพื่อนๆเนาะมาสัมผัสบรรยากาศยามค่ำนะคะเด้อยามค่ำว่าบ้านเฮาทางบ้านเฮาเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าผู้ที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็สิได้คิดฮอดบ้านฮอดช่องเนาะค่ะเนาะคิดว่าพ่อแม่เฮาอยู่บ้านเป็นจั่งใดเนาะลูกหลานเฮาจากค่ำมาแลงมาก็สิเป็นจั่งซี้เด้เนาะจ้ะ ค่ะในก็เฮาก็ ได้ยายน้องก็มีโอกาสได้มาส่องมาถ่ายทำให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นถ่ายทำให้เพื่อนๆเฮาได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าบรรยากาศอยู่บ้านค่ะหลังเขาของเฮานี่ล่ะค่ะหรือบ้าน นอกขอกขะเมเฮานี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็ค่ำมาแลงมา ตะเว็นอีเกิ้งก็ขึ้นแล้วเด้อค่ะก็อีเกิ้งก็ขึ้น อีเกิ้งหรือตะเว็นค่ะมันก็ขึ้นบ่เอาบ่แม่นตะเว็นยายน้องเอิ้นผิดเนาะค่ะเนาะตะอีเกิ้งอีเกิ้งเดือนดาวค่ะ อีเกิ้งเดือนดาวสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะว่าแต่เฮาเห็นอีเกิ้งเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า พากันท่องกันเว้ากันม่วนเล่นกัน ไอ้เด็กเล็กเด็กน้อยเล่นเดินบ้านเดินซองเดือนหงายเนาะค่ะเดือนหงายเดือน ไอ้อีเดือนอีเกิ้งมันหงายขึ้นก็ ม่วนกันค่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าให้ฟังเรื่องอีเกิ้งเพิ่นว่ามีไอ้ อิหยังก่ออันมีครกมอง มีครกมองผู้สาวตำมองตำข้าวอยู่เทิงอันอีเกิ้งก็เชื่อเพิ่นเด้อค่ะเชื่อเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเหลียวขึ้นไปมันคืออีหลีบาดเนี่ยเหลียวขึ้นไปเนาะค่ะก็คือจั่งคนตำข้าว มีครกมอง มี นี่ตำข้าวอยู่เทิงไอ้ดวงจันทร์นะค่ะ คือคักคือแหน่หาลางมื้อนี่ยายน้องเป็นเด็กน้อยแล้วก็ยายน้องมานั่งเบิ่งนั่งแยงเบิ่งว่าเอ๊ะมาคือแท้น้อมาคือเพิ่นว่าแท้เนาะคือผู้เฒ่าบอกแท้น้อ อันก็บ่รู้เนาะเฮาตะกี้เนาะเพิ่นว่าจั่งใดเฮาก็เชื่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่ามีอันครกมอง มีคนตำข้าวเหลียวขึ้นไปมันก็มีอีหลีบัดน่ะก็มีไก่อยู่หัวมองอ่ะ อันมีกระต่ายเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะเสียเพิ่นว่าซั่นค่ะดวงจันทร์โอ้ยจะมันอ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนว่ามันมีแนวอยู่พะนะ คือไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังเสียว่าซั่นค่ะเพื่อนๆจ๋าเสียผู้เฒ่าเป็นหยังผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ายายน้องเสียค่ะยายน้องเสียเพิ่นเบิดเพิ่นเว้าอันไหนค่ะเป็นมาแต่ใดพัดใดก็ยายน้องสิเสียความเว้าของผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอิหยังให้ฟังเสียเพิ่นเอาไปมาก็ยายน้องก็ได้มาเล่าสู่เพื่อนๆเนาะฟังจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่ฟังผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังแล้วยายน้องก็ได้มาเว้าหาลางอันเพิ่นก็ตั๋วเฮาเนาะแต่กี้บ่คิดเด้อบ่คิดว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตั๋ว เพิ่นเว้าหยังให้ฟังนี่คือเชื่อเบิดล่ะค่ะเพื่อนๆล่ะจังเพิ่นว่าทั้งดวงจันทร์มันมีไอ้ คกมองมีกระต่ายเพิ่นว่ามีกระต่ายมันนั่ง มองอยู่จันทร์มันสิไปมองจั่งใดมันอยู่เทิงดวงจันทร์เนาะ <laughs> แต่ว่าเลี้ยวไปขึ้นไปเพิ่นคือเพิ่นว่าได้บัดนี้เป็นเด็กน้อยค่ะสาเหตุที่ได้เชื่อผู้เฒ่าค่ะก็เชื่อแบบนั้นล่ะค่ะเพื่อนๆที่ยายน้องเชื่อผู้เฒ่าเพิ่นว่า มีคนตำข้าวอยู่เทิงหั้นก็เชื่อว่าซั่นนะคะเนาะโอ้ยค่ำมาแลงมาบ่เฮ็ดหยังก็จ้องถ้ามองตั้งแต่อันอีเกิ่งถ้ามองแต่อีเกิ่งถ้ามองแต่ตะเวนนะคะ เพิ่นก็พาว่าเนาะก็เนาะผู้เฒ่าเพิ่นไอ้ตะกี้เนาะเฮาก็เคยว่าเคยท่องเนาะอีเกิ่งเดือนดาวเพิ่นว่าเนาะผู้สาวตำข้าวนะเพราะว่ามันมีครกเฮาเหลียวขึ้นไปมันสิเป็นคือครกมองคือคนตำข้าวนะคะคือคนตำข้าวครกมองก็สิรู้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าว่าครกมองคือมันเป็นจั่งใดครกมอง จ้ะนั่นล่ะอีไอ้เฮาก็ได้เป็นเด็กน้อยก็อีเกิ่งเดือนดาวผู้สาวตำข้าว ผู้เฒ่าเป่าแคนเฮาว่าเนาะค่ะเนาะตั๊กแตนฟ้อนง้าวเอ้ยโอ้ยสมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยบ่อึดแต่แนวสิว่าบ่อึดแต่แนวสิท่อง <laughs> ม่วนหลายแฮ่งยามเดือนหงายจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยเล่นเดือนหงายค่ะเล่นนำเดือนบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นจั่งซั้นล่ะไอ้คันเว้าเรื่องวัยเด็กมาเว้าเรื่องวัยตั้งแต่น้อยแต่หนุ่มมาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าเว้าอิหยังให้ฟังเชื่อเบิดนี่ค่ะมานั่งเบิ่งนั่งแยงเบิ่งอันอีเกิ่งนี่ก็จั่งซี้ล่ะ <laughs> เบิ่งแล้วก็ มันก็คือเพิ่นว่าเนาะคือมีผู้สาวตำข้าวอยู่เทิงอันอีเกิ่งอีหลีเหลียวขึ้นไปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตเด้อค่ะเด้อแนมเบิ่งเด้อตอนอีเกิ่งตอนเพิ่นเต็มดวงแล้วค่ะอันนี้บ่ทันเต็มดวงแล้วค่ะเกิ่งบ่ทันเต็มดวงค่ะเกิ่งบ่ทันเต็มดวงแล้วค่ะเด้อ <laughs> ที่ยายน้องส่องให้เห็นเนี่ย ส่องให้เบิ่ง เพราะว่ายามค่ำมันก็เริ่มเหลียวเห็นแล้วก็เหลียวเห็นเพื่อนเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านที่มาให้แรงกำลังใจแก่ยายน้องนี่ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ค่ะ ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า